คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นการสรุปเนื้อหาที่มาของ Elliot wave เพื่อให้ท่านผู้ชมระวังจากการขาดทุนในการลงทุน โดยไม่ได้เป็นการแนะนำให้ลงทุน ด้วยเหตุเนื่องจากว่าในการลงทุนนั้นต้องมีการศึกษารายละเอียดและข้อมูลมากกว่านี้ หลายๆคนอาจจะคิดว่าทฤษฎีการลงทุนนั้นเป็นเรื่องยาก แต่จริงๆแล้วแนวคิดการลงทุนไม่จำเป็นต้องเป็นคนฉลาดก็สามารถลงทุนได้ และคนที่ฉลาดฉลาดก็สามารถขาดทุนในหุ้นได้เช่นกัน สามารถดูได้ในตัวอย่างตำนานการเล่นหุ้นของนิวตัน โดยในวิดีโอนี้จะเป็นการกล่าวถึง Elliot wave ซึ่งเป็นสายเทคนิคโดยดูกราฟ pattern ซึ่งไม่ให้ท่านผู้ชมเป็นเหยื่อหรือขาดทุนจากการติดดอย เรื่องราวที่มาของ Elliot wave จะเป็นอย่างไร มาติดตามชมในคลิปวิดีโอนี้กันครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ประเทศสหรัฐอเมริกาเกิดวิกฤตเศรษฐกิจที่ปัจจุบันรู้จักกันในชื่อ The Great Depression ซึ่งเป็นวิกฤตเศรษฐกิจครั้งที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ ผู้คนกลายเป็นคนจนในพริบตาจากการลงทุนในตลาดหุ้น บริษัทต่างๆก็มีการปิดตัวไปมากมาย ทำให้คนตกงานเป็นจำนวนมาก เมื่อเรามองที่กราฟจากดัชนีหุ้นดาวโจนส์ ณ จุดสูงสุด สามร้อยแปดสิบเอ็ด จุด ลงมาต่ำสุดที่ สี่สิบเอ็ด จุดภายในเวลาเกือบ สาม ปี สามารถประมาณการได้ว่า ราคาลดต่ำลงประมาณเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากจุดสูงสุดของดัชนี จึงทำให้เกิดภาพการรวมตัวกันของผู้คนที่ Wall Street เกิดภาพแบงก์รันที่หน้าธนาคารที่ผู้คนแห่ไปถอนเงินจากธนาคาร จนธนาคารนั้นไม่มีเงินให้ถอน เกิดคนตกงานมากมายและไม่มีเงิน จนรัฐบาลต้องแจกซุปฟรีแก่ประชาชนเหล่านั้น จากเหตุการณ์นี้นักบัญชีชื่อ ราฟ เนลสัน Elliot ได้ตั้งแนวคิดโดยใช้จิตวิทยาผู้คนจะทำให้เกิดกราฟรูปแบบใดเมื่อผู้คนมีการเก็งกำไรในตลาดหุ้นมากขึ้น จนกระทั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า Elliot ได้ออกหนังสือที่มีชื่อว่า Wave Principle หรือหลักการคลื่น โดยหนึ่งในรูปแบบคลื่นที่สำคัญ นั่นก็คือ Elliot wave องค์ประกอบของ Elliot wave ประกอบด้วย แปด ลูกคลื่น โดยสามารถแบ่งเป็นสองส่วนใหญ่ๆ ได้แก่ หนึ่ง ห้า ลูกคลื่นขาขึ้นรอบใหญ่ มีคลื่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โดยลูกคลื่นที่สำคัญก็คือคลื่นที่ หนึ่ง สอง สาม ส่วนที่สองคือ สาม ลูกคลื่นขาลงรอบใหญ่ ซึ่งประกอบด้วยลูกคลื่นย่อย สาม ลูกคลื่นก็คือคลื่น A B C ซึ่งเป็นช่วงสำคัญที่แสดงว่าต้องขายออกแล้ว โดยเราจะพิจารณาคลื่นขาขึ้นในรอบใหญ่ก่อน ที่ประกอบด้วย ห้า ลูกคลื่น คลื่นลูกที่หนึ่งเป็นคลื่นขาขึ้นอย่างชัดเจน หลังจากราคาหุ้นมีการปรับตัวลงมาอย่างยาวนาน แต่เนื่องจากข่าวส่วนใหญ่ในตลาดหุ้นนั้นเป็นข่าวร้าย นักลงทุนบางกลุ่มที่เห็นโอกาสในหุ้นตัวนี้จึงเข้ามาซื้อ ทำให้ราคาหุ้นมีการปรับตัวสูงขึ้น คลื่นลูกที่สองเป็นคลื่นขาลง เนื่องจากนักลงทุนบางกลุ่มที่ติดดอยมาก่อนหน้านี้ มองเห็นว่าราคาหุ้นเมื่อปรับตัวสูงขึ้น ก็เป็นโอกาสที่ขายออกมาและจะได้ขาดทุนน้อยลง หรือนักลงทุนบางส่วนที่ซื้อมาก่อนหน้านี้ในจุดต่ำสุดขายทำกำไรออกมา โดยเงื่อนไขของคลื่นลูกที่สองนั้น ราคาควรไม่ลดเกิน หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของคลื่นลูกที่หนึ่ง ในช่วงเวลานี้ข่าวส่วนใหญ่ในตลาดเริ่มมีข่าวดีกับหุ้นตัวนี้ คลื่นลูกที่สามเป็นขาขึ้นที่ทรงพลังมากที่สุด และเป็นคลื่นที่สำคัญที่สุดในเวลาเข้าซื้อ เมื่อคลื่นลูกที่สามปรับตัวสูงกว่าคลื่นลูกที่หนึ่ง ก็จะมีแรงถีบราคาให้ปรับตัวสูงขึ้นเป็นอย่างมาก โดยเกิดขึ้นในเวลาอันรวดเร็ว นักลงทุนที่ตัดสินใจช้าก็จะพลาดต้นทุนของราคาหุ้นที่ต่ำๆไป ในตลาดหุ้นจึงเรียกเหตุการณ์นี้ว่าการตกรถ โดยคลื่นลูกที่สามนั้นจะมีอัตราส่วนเป็น หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด เท่าของคลื่นลูกที่หนึ่ง หรือเป็นอัตราส่วนที่เรียกกันว่าอัตราส่วนทองคำหรือ Golden Ratio จากคลื่นลูกที่หนึ่งถึงคลื่นลูกที่สามเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการเข้าทำ เมื่อคลื่นลูกที่สามนั้นมีความสูงมากกว่าคลื่นลูกที่หนึ่งเมื่อไหร่ นั่นคือเวลาเข้าซื้อที่ดีที่สุด คลื่นลูกที่สี่เป็นคลื่นขาลง ซึ่งเกิดจากแรงขายของนักลงทุนบางกลุ่มที่มองเห็นว่าราคาหุ้นนั้นเต็มมูลค่าแล้วก็ขายออกมา ในช่วงเวลานี้นักลงทุนบางกลุ่มที่ตกรถในคลื่นลูกที่สามไปแล้ว ก็มองเห็นว่าเป็นโอกาสในการเข้าซื้อ ซึ่งเป็นผลทำให้คลื่นลูกที่ห้าเป็นคลื่นขาขึ้นช่วงสุดท้ายไปสู่จุดสูงสุด ในช่วงเวลานี้ตลาดหุ้นจะเต็มไปด้วยข่าวดี และไร้ข้อกังขาว่าหุ้นตัวนี้จะลงได้อย่างไร จากการถีบตัวของราคาที่ขึ้นมาอย่างรวดเร็ว จึงทำให้คนส่วนใหญ่ที่ไม่เคยเล่นหุ้นหรือเกี่ยวข้องก็ทุ่มเงินเต็มที่ในช่วงเวลานี้ ซึ่งเราจะเรียกกลุ่มนี้ว่าแมงเม่า คราวนี้เรามาดูช่วงขาลงในกรอบใหญ่กัน คลื่นลูก A จะเป็นขาลงจากจุดสูงสุด นักลงทุนบางส่วนก็จะขายทำกำไรออกมา แต่ข่าวในตลาดก็ยังเป็นข่าวในเชิงบวกและเป็นข่าวดีเป็นส่วนใหญ่ จึงทำให้นักลงทุนที่มีความโลภหรือแมงเม่านั้น คิดว่าเป็นโอกาสแล้วกลับเข้าไปซื้อเพิ่มขึ้น จึงทำให้เกิดคลื่นขาขึ้น ที่เรียกว่าคลื่นลูก B ซึ่งการดีดกลับของราคาก็จะทำให้นักลงทุนซึ่งเป็นแมงเม่านั้นใส่เงินมาเพิ่มขึ้นและซื้อหุ้นมากขึ้น เพราะกลัวจะตกรถเหมือนคลื่นลูกที่สาม แต่คลื่นลูก B นี้จะไม่มีความสูงที่สูงกว่าคลื่นลูกที่ห้า จึงทำให้เกิดคลื่นขาลงเป็นคลื่นลูก C เมื่อคลื่นลูก C ต่ำกว่าคลื่นลูก A ก็จะเกิด Panic Sell ซึ่งจะทำให้เกิดการลงอย่างรวดเร็ว จนทำให้นักลงทุนที่เป็นแมงเม่าและหลายคนนั้นทำใจขายไม่ได้และติดดอยไป และตามมาด้วยคำคมของแมงเม่าที่ว่า ไม่ขายไม่ขาดทุน และยังคงมีความหวังว่าราคาจะกลับไปที่ต้นทุนและขายออกได้ จากแปดลูกคลื่นที่ผ่านมาของ Elliot wave นั้น เราจะเห็นกระบวนการว่าคนที่ไม่เคยลงทุน หรือนักลงทุนที่มีความโลภจะเข้ามาซื้ออย่างหนักในช่วง wave ที่สี่เป็นต้นไป แต่ถ้าเราดูกราฟ pattern โอกาสสุดท้ายที่เราจะขายได้ก็คือ ถ้า wave C ต่ำกว่า wave A เมื่อไหร่ ที่เส้นประสีขาวหรือแนวรับนั้น เป็นโอกาสสุดท้ายในการขายแล้ว เพราะไม่เช่นนั้นราคาจะตกต่ำไปอย่างมาก ถึงแม้ว่าเราจะขายไม่ทัน เราก็ต้องขายในจุดบนๆก่อนที่จะลงไปถึงจุดต่ำสุด เมื่อเรากลับมาดูที่กราฟ ในวิกฤต The Great Depression ที่เป็นจุดกำเนิดแนวคิดของ Elliot wave โครงสร้างของกราฟในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด มีรูปแบบโครงสร้างที่คล้าย Elliot wave ที่แสดงถึงว่ามีการเก็งกำไรเป็นอย่างมาก แต่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเกือบร้อยปีแล้ว เพราะฉะนั้นจึงเป็นการยากที่เราจะเข้าใจสถานการณ์ในตอนนั้น ตัวอย่างที่ผมยกมานี้เป็นเหตุการณ์ที่ราคาทองลดลงอย่างรวดเร็วในปี สองพันสิบสาม โดยในที่นี้จะโฟกัสไปในช่วงปี สองพันสิบ ถึง สองพันสิบสาม ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เข้าถึงคลื่นลูกที่สี่ของ Elliot wave ซึ่งในช่วงเวลานั้นหลังจากที่ผมกลับมหาลัยทุกครั้ง และผ่านร้านชำ ร้านขายข้าวแกง ก็มักจะเห็นเปิดทีวีเกี่ยวกับช่องการลงทุน และแม่ค้าเหล่านั้นมักจะเชี่ยวชาญในการลงทุนทอง พูดเหมือนนักวิชาการเป็นอย่างมาก ทั้งๆที่ไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับการลงทุนมาก่อนเลย จากตรงนี้จึงเป็นการแสดงเห็นว่าเป็นช่วงเวลาที่เราไม่น่าจะลงทุน เพราะโอกาสที่จะทำกำไรได้มากนั้นผ่านไปแล้ว จากตรงนี้จึงเป็นข้อสังเกตว่าเมื่อใดก็ตาม คนรอบตัวที่เรารู้จักนั้นไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับการลงทุน แต่สามารถอธิบายการลงทุนได้เหมือนผู้เชี่ยวชาญเมื่อไหร่ เวลานั้นคือเวลาที่เราต้องออกจากสินทรัพย์นั้นทันที ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่าคนที่ไม่เคยเกี่ยวข้องกับการลงทุน จะสามารถอธิบายการลงทุนได้ดีขนาดไหน เรามีตัวอย่างจากโฆษณาการลงทุนตัวหนึ่งครับ
ในการลงทุนทองพี่พรมองยังไงครับ
Quarter เนี้ยรับได้แล้ว
เพราะว่า
ค่าเงินยูโรยังร่วงอยู่เลย ต่ำสุดในรอบ สี่ ปี และเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ดับเบิลยู จี ซี เนี่ยบอก demand ยังสูงอยู่
อนาคตมองยังไงครับ
ต้องดูที่เฟดกับเบอร์นันเก้ปรับใหญ่เนี่ยไม่น่าจะเกิด คือต้องดูจากยูโรดูหยวน ดูดอลลาร์ ดู เอส แอนด์ พี ดูอ่า
เอส พี ดี อาร์
เอส พี ดี อาร์
พี่พรรับไปเท่าไหร่ครับเนี่ย
สลึงหนึ่ง
การพิจารณารูปแบบ Elliot wave ที่ผ่านมาเป็นการพิจารณาในรูปแบบกราฟรายปี ซึ่งเป็นรูปแบบกรอบใหญ่ ซึ่งง่ายต่อการวิเคราะห์สถานการณ์ที่เกิดขึ้นรอบตัว นอกจากนี้เมื่อพิจารณาว่าในแต่ละสองลูกคลื่นของกรอบใหญ่นั้นสามารถแบ่งได้เป็น แปด คลื่นย่อยของ Elliot wave การที่แบ่งลูกคลื่นย่อยลงไปอีก เป็นการใช้สำหรับการเก็งกำไรระยะสั้น Elliot wave นั้นมีรากฐานมาจากจิตวิทยาฝูงชน ถ้าเราไม่อยากเป็นคนที่ติดดอยจากการลงทุน ขอให้เราท่องคอนเซปต์ว่าที่ไหนมีคนเยอะที่นั่นไม่มีเรา คราวนี้เรามาดูรูปแบบกราฟของ Bitcoin กันบ้าง เมื่อเราเลือกพิจารณากราฟ Bitcoin ในช่วงเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมา เราอาจจะมองเห็นรูปแบบได้ไม่ชัดนัก เมื่อเราเปลี่ยนเป็นกราฟช่วงเวลา ห้า ปีที่ผ่านมา เราก็จะมองเห็น pattern ที่ชัดขึ้น โดยพื้นที่ที่ไฮไลท์สีแดงไว้ ท่านผู้ชมสามารถคาดการณ์ได้หรือไม่ว่า ในช่วงเวลานี้เราอยู่ในคลื่นลูกไหนของ Elliot wave ปิดท้ายกันด้วยคำคมของนักลงทุนเก็งกำไรที่เก่งคนหนึ่งของโลก มันไม่สำคัญหรอกว่าคุณจะถูกหรือผิด แต่คุณทำเงินได้มากแค่ไหนเมื่อคุณถูก และสูญเสียเงินแค่ไหนเมื่อคุณผิด นี่ตั้งหากที่เรียกว่าสำคัญ จอร์จ โซลอส ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ตกข่าวจากช่องเรานะครับ สวัสดีครับ